แต่มาอยู่บ้านเรากลายเป็น
Specialized อุ้ย
เป็นมือของใหม่
นี่เป็นเสือภูเขานะพี่
ครับ
โอ้นี่ทำอะไรกันเนี่ย
อ๋อทดสอบบันไดทดสอบบันได
อ๋อ
จะขายบันได
บันไดที่อยู่นี่ขายเหรอพี่
ขายครับขายเป็นใหม่เก่าเก็บจากญี่ปุ่น
โอ้
ไป
ของญี่ปุ่นเลยเหรอ
เก่าเก็บญี่ปุ่นใหม่แต่เก่าเก็บนะ
มันไม่แต่มันไม่เก่าเก็บนะมันใหม่นะ
ดูที่ล็อก นี่มันแค่เลอะฝุ่นเฉย
มันไม่ได้ใช้งานแต่ว่ามันเก็บนานอยู่
ที่ล็อกเขาทำไม่เหมือนของคนไทยนะ
ๆใช่
แบบนี้
แข็งแรงนะ
ดูดิ
เออ ของญี่ปุ่นหมดเลยเหรอตรงนี้
โอ้ญี่ปุ่นครับญี่ปุ่น
ไม่หนีบมือด้วย
แล้วดูบางวะ
ฮะ
บางวะ
ขายเท่าไหร่พี่
นี่อยู่1,700เอ้ใหญ่ 2,200
1,700 อันใหญ่อยู่ 2,200โอ้ยังถูกนะ
ลองดูยาวยาว 2,200
อ๋อขายของไม่ได้เกี่ยว
อันนี้ของญี่ปุ่นเลย
ครับญี่ปุ่น
นะ
บางไหมบางไหม
โอ้
เฮ้ย
แข็งแรงนะ
ถ้าแข็งแรงแข็งแรง
แล้วน้ำหนักได้เป็นร้อยผมว่าเพราะดู
ผมว่าไปฟาดกันได้สบายเลย
มันหนา เพราะเนี่ยมันหนา
อันนี้บ้าดูมวยปั้มจริง
อันนี้คื
ที่ลอง
อที่ล็อกเลยใช่ป่ะ
5 ขั้นอันนี้อะไรอ่ะพัน
1,900 1,200 1,200
1,200อันนู้น 2,400 2,200อะไรเงี้ยโหจำไม่ได้เพิ่งพูดไปเอง
2,200
เออ
นะแต่ไม่เป็นไร
2,200 พันกว่าบาท
ราคานี้จริงๆราคาต่อรองได้แหละพูดง่าย
มารับเองนะ
เออ
เอามีใหญ่กว่านี้ป่ะล่ะ
อ่ะบันไดไหนขอดูหน่อย
ดูดินี่ไง
โอ้โหนี่
นี่
โอ้โหนี่ทั้งนั้นเลยก็คือมีสองไซส์ก็คือไซส์นี้
สาม
มีสาม
แล้วมีไซส์กระจิ๋วหลิว
นี่เหรอ ไซส์เล็กก็มี
อันนี้กลางแล้วเล็กนู่นไงสีส้ม
นั่นทะเบียนรถใครวะไม่ใช่
นี่จะกลางไอ้นี่มันจะกลางได้ตัว
ฮะ
ไอ้ตัวนี้มันจะกลางยาวได้
อ๋อหมายถึงว่ากางยาวได้
เฮ้ย
ใช่ใช่ตัวนี้มันจะกลางยาวยาวเป็น
อ๋อมันพับ
นั่นเลย
อ๋อพับขึ้นไป
ขึ้นไป
ครับไปได้เลย
อย่างเงี้ย
สูงได้
ตัวนี้
เดี๋ยว
อันนี้เท่าไหร่ราคาเท่ากันไหมพี่
นี่ก็1,700
1,700
1,700
อันนี้คือขึ้นเสาไฟฟ้าได้เลยกางยาวๆเงี้ยขึ้นหลังคา
เสาไฟฟ้าเลยเหรอ
เสาไฟฟ้าเลย
เอาลองดูลองกางยาวๆดู โหเขาออกแบบดีเนาะ นั่นแหละยาวๆเลย แล้วก็มีที่ล็อก นี่ไง
ไม่ต้องกลัวหักเลยนะเพราะอลูมิเนียมหนานะ
กางให้สุด
อ๋อมันติดนี้
กางให้สุด
บ้าเลย ว่าอยู่ทำไมกลางไม่ได้ปะ
นั่นแหละกางสุดแล้วก็ล็อก โอ้แต่ของเขาหนาเนาะ
หนาหนา
เพื่อขอโทษล็อกก็ล็อกได้
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไม่ต้อง
ไม่ต้องสาธิตเยอะหรอก
อะไรขนาดนั้น
ก็ประมาณนี้ สำหรับช่างเลยนะใครที่โอ้โห
แล้วก็ อ่ะ
เนาะ
กี่มิลเนี่ย
เหยียบไปดิ เหยียบไปดิ
เอาเป็นสั้นก็ได้ยาวก็ได้นะฮะ
อลูมิเนียมหนากี่มิลเนี่ย หนา
โอ้อันนี้เป็น option เสริมนะมีรถเข็นให้ด้วยนะรถเข็น นี่มีรถเข็นอีกต่างหาก รถเข็นคันเท่าไหร่พี่
เป็น700ครับ
700เอง ของญี่ปุ่นใช่ป่ะ
ครับ
มันล้อมันหมุนได้ใช่ป่ะ
ขึ้นบันได
ตอนแรก ใช้แบบเหมือนบันไดอ่ะ
อ๋อล้อมันหมุนแบบนี้ขึ้นบันไดได้ด้วยนี่ไต่บันไดได้ด้วย
ขึ้นบันไดยังไง
โอ้
ที่มันเป็นถัง อ่าที่มันยึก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 นะ
มันหมุนแล้วมันหมุนขึ้นบันได
เออ
ไม่ต้องยกไง
อันนั้นเท่าไหร่พี่แดง
ไม่ต้องยก
พี่แม่
มาดูจักรยานต่อนะฮะ
พี่เมย์เอาออกมาไม่ได้เหรอ
คันนี้ Specialized นะ
ได้เอาออกมา
ยังไม่มีเจ้าของนะถ้าเกิดใครแต่ถ้าเกิดใครดูคลิปผมแล้วเกิดขายไปแล้วผมต้องขออภัยนะบางทีนะฮะมันรถผมลงคลิปแล้วอาจจะไปก่อนนะ
เฮ้ยมัน
อาจจะไปก่อนก็ได้นะผมไม่แน่ใจนะแต่คันนี้สวยงามมาก
ใหม่ใช่ไหม เอาใส่ลูกหมาได้ป่ะ
โอ้
ได้ใส่ลูกผมไม่ได้
โห Specialized คันนี้ โอ้
อ๋อแล้วมันจะแบบขึ้นบันไดแล้วมันจะเป็นล็อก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 
คันนี้เปิดเท่าไหร่พี่
นี่21,000พร้อมส่ง
21,000พร้อมส่งนะ
ครับผม
โอ้โห
อ่า
แต่ถ้าเกิดสมมุติว่าคลิปลงไปแล้วมีคนเอาไปแล้วก็ขออภัยนะ
ครับเพราะว่าเพิ่งมายังไม่ได้ลงเลยยังไม่ได้
ไม่เป็นไรเพิ่งมานะ
มันตกบันได
ถ่ายลงเลย
นะ
ปึ๊บ
สวยนะฮะแต่ว่ารถสวยๆงี้มาตลอดนะเนี่ยจะเห็นว่ารถสวยๆงี้มาตลอดนะไม่ต้องกลัวนะถ้ามาแล้วไปแล้ว
ยังไม่ได้ลงเฟซบุ๊กเลย
ลองโทรมาติดต่อก่อนนะฮะเพราะว่าข้างนอกก็มีนะผมพาไปดู เนี่ยที่เสือภูเขาเนี่ย อาจจะมีคันอย่างนี้นะฮะเยอะแยะเลยข้างนอกก็มีนะฮะ นี่นะฮะ ถ้าเกิดไปแล้วต้องขออภัยจริงๆนะเพราะว่าบางทีรถขายเร็วนะเนี่ยเจไดหลุยนะคันนี้ก็โอเคคันนี้120นะฮะ บางครั้งนะฮะลงไม่ทันนะ
โอเคเนี่ยตัวนี้สวย
ตัวไหนฮะตัวนี้
ตัวนี้ตัว top เลยตัวนี้หายากเลยตัวนี้
โอ้ตัวนี้สวย โอ้โห P 2000อุ้ยนี่เปิดเท่าไหร่พี่
ตัวนี้ราคาแรงนิดนึงตัวนี้
ไม่ใช่ไทเทเนียมใช่ไหม
ไม่ใช่ครับเป็น chromoly แต่ว่าตัวเรนูทเกรดสูงอ่ะ
อ่า ฮะ
เป็นโคโมเกรดสูง
โอ้
ร้อน ตัวนี้เปิดไว้28,000
28,000
ตัวนี้26,000พร้อมส่ง
26,000พร้อมส่ง
26,000พร้อมส่งเลยตัวนี้
อ้าว
เนี่ย26,000ส่งฟรีตะเกียบคาร์บอน
โอ้โห เก็บคาร์บอนด้วย
ของใหม่เกือบแสนเลย
โอ้โห
แพง
KSS ไม่พับนะไม่พับ
ไม่พับ
เป็นตัว อะไรนะโคโมนะ
ครับ
โหเนี่ยจะเห็นได้ว่ารถดีๆเยอะเลยนะฮะมาได้เลยนะฮะนี่คันนี้คันหนึ่ง
ตัวนั้นไม่แพงตัวนี้ตัวนี้
คันนี้ลดราคาอยู่นะฮะเนี่ยมีป้ายอย่างนี้นะอันนี้เหลือ 6,500 เองนะฮะเนี่ย
ธรรมดา 5,500 ส่งฟรี
นะส่งฟรีด้วย นะฮะโหแต่คันนี้สวยจริงๆสวยเด็ดจริงๆนี่นะตัวท็อปของ KSS เลยนะฮะ ของใหม่ก็เกือบแสนนะ ตอนนี้เหลือ 20,000 กว่าบาทเองนะฮะ <coughs> พร้อมส่งด้วย 24,000 มั้งเมื่อกี้แกบอก นะ อันนี้เป็น เฟอร์ดี้นะฮะ BD1 นะ นี่นะฮะ BD1 มี2รุ่นนะ นี่นะรุ่นเก่ากับรุ่นใหม่นะอันนี้รุ่นเก่าหน่อยนะแล้วนี่รุ่นใหม่ นะแล้วก็มีเปอร์โยมีเรโนตรงนี้นะฮะรถพับเล็กนะ14 นิ้ว นี่นะฮะ โอ้นี่ ใครอยากได้รถพับเล็กๆนะฮะของฝรั่งเศสนะ นี่นะฮะ เปอร์โยสีเขียวสวยๆนะ นี่ฮะเบียนชี่ นี่คันนี้ โอ้คันนี้ สุดติ่งกระดิ่งแมว ซอฟฟี่โคตรวินเทจเลย นะ นี่นะฮะ อันนี้เวสต์วูดของ US นะฮะ คันนี้ก็สวยเนาะ ทำคอนะฮะ โซนนี้จะเป็นรถไฟฟ้านะเดี๋ยวผมถ่ายรถไฟฟ้าคลิปหนึ่งแล้วกันนะเผื่อสมาชิกสนใจนะฮะ ตรงนี้จะเป็น Dahon นะ Dahon ก็มีหลายรุ่นนะ Boardwalk ก็มี นะฮะ นี่ Dahon Justine นะฮะคันนี้ก็สวย นะ นี่หลายคันนะฮะ Dahon เทียบเลยสปีดรูทนะฮะ Boardwalk เขาบอกว่าที่นี่นะฮะราคาไม่แพงนะเพราะว่าเป็นรถมือสองนะฮะ มาดูได้เลยมีหลายแบบหลายรุ่นนะฮะ สนใจมาดูได้เลยนะฮะรถแม่บ้านก็มีนะฮะรถทรงแปลกๆก็มีเป็นแปลกๆก็มี นะฮะจะเห็นว่าสมาชิกชอบดูนะบางทีเจอเนี่ยเปอร์โยเงี้ย ชอบมาเดินเลือกกันนะ โอ้นี่ BMX ขอ BMX สคริปต์ดีกว่าหลายคันเหลือเกิน โอเคนะฮะเดี๋ยวมาดูกัน